ก็มาถึงผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่นะครับคือผลิตภัณฑ์ดูแลทรงผมของเราทั้งหมดนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ยาสระผมของเราเนี่ยชื่อว่าซาทินิกนะครับแล้วเราก็เป็นเกรดเดียวกับ salon quality นะครับก็คือเป็นยาสระผมที่มีคุณภาพสูงมากนะครับเราจะเปรียบเทียบกับยาสระผมตามท้องตลาดให้ดูนะครับเราก็บีบยาสระผมของเราลงไป นะครับอันนี้ แล้วก็บีบยาสระผมตามท้องตลาดนะลงไป นะครับ ถ้าเราหยดทิงเจอลงไปนี่นะครับเราก็จะพบว่า นะครับ ผลิตภัณฑ์ยาสระผมนะครับ ตามท้องตลาดก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำเพราะว่ามีองค์ประกอบของแป้งอยู่ด้วยนะครับทำให้เวลาสระแล้วรังแคก็ขึ้นนะครับในขณะที่ของเราไม่เปลี่ยนสีของทิงเจอนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับเราก็ใช้ผงซักฟอก เอส เอ แปด ของเรานะครับซึ่งมันจะมีตัวย่อยสลายโปรตีนนะครับ เพราะมันเป็นเอนไซม์นะครับที่ย่อยสลายได้นะครับแล้วเราก็ทำการคนนะครับหลังจากนั้นนี่นะครับก็ให้ลองดมกลิ่นดูนะครับเราจะพบว่ายาสระผมตามท้องตลาดทั่วไปจะมีกลิ่นของแอมโมเนียเมื่อโครงสร้างของยาสระผมเปลี่ยนสภาพไปนะครับแอมโมเนียก็เป็นส่วนประกอบที่พบในกลุ่มของพวกน้ำยาย้อมผมดัดผมหรือกัดสีผมซึ่งทำให้ผมเนี่ยเสียนะครับในขณะที่ของเราเนี่ยนะครับจะไม่มีกลิ่นของแอมโมเนียเลยนะครับซึ่งก็ไม่มีองค์ประกอบที่ทำให้ผมเราเสียนะครับแล้วเราก็ยังเป็นสูตรที่เรียกว่า Ceramide Infusion Complex นะครับซึ่งจะไปช่วยนะครับเคลือบผมของเราให้นุ่มแล้วก็จัดทรงได้ง่ายนะครับทีนี้ยาสระผมของเราเนี่ย มีหลายตัวมากนะครับหลักเกณฑ์ในการเลือกนี่นะครับเราจะมีผลิตภัณฑ์ยาสระผมทั้งหมดห้าชนิดแล้วก็มีครีมนวดผมสองชนิดมีครีมหมักผมอีกหนึ่งชนิดนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จัดแต่งดูแลทรงผมนะครับหลักเกณฑ์ในการเลือกนี่นะครับยาสระผมเนี่ยเราก็มีตัวหลักๆอยู่สองตัวนะครับก็คือ Gentle Daily Hair Cleanser นะครับกับ Volumizing Hair Cleanser นะครับ Volumizing Hair Cleanser แปลว่าทำให้ผมเนี่ยเรามีน้ำหนักเหมาะสำหรับผมที่เส้นเล็กบางรีบลู่นะครับเราก็จะใช้ Volumizing Hair Cleanser ถ้าเส้นผมที่นอกเหนือจากนั้นเส้นใหญ่ผมมันผมแห้งอะไรก็ตามนะครับเราจะใช้ Gentle Daily Hair Cleanser ซึ่งชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าสามารถใช้สระได้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกยาสระผมเนี่ยเราก็เลือกตามสภาพเส้นผม ถ้าเขาเป็นผมเส้นเล็กบางรีบลู่เราก็เลือก Volumizing Hair Cleanser ถ้าไม่ใช่ก็เป็น Gentle Daily Hair Cleanser นะครับสำหรับบางคนที่มีรังแคเราก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับขจัดรังแคชื่อว่า Dandruff Control นะครับเป็นยาสระผมขจัดรังแค หรือบางคนที่ต้องการความสะดวกนะครับเราก็มี ทู in วัน เป็นยาสระและครีมนวดขวดเดียวอเนกประสงค์อยู่ในอันเดียวกันนะครับนอกจากนี้แล้วเราจะมียาสระผมอีกตัวหนึ่งก็คือ Purifying Hair Cleanser นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยาสระผม ที่ช่วยในการทำความสะอาดล้ำลึกนะครับเราเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราสระผมแล้วนี่นะครับใช้ยาสระผมตัวหนึ่งบางทีใช้ช่วงแรกๆเนี่ยดีมากแต่พอใช้ใช้ไปเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ดีเหมือนเดิมกับตอนแรกที่เราใช้นะครับแล้วเราก็บอกว่ายาสระผมเนี่ยมันอาจจะดื้อยาแล้วเราก็จะเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นก่อนแล้วก็กลับมาใช้ยี่ห้อเดิมมันถึงจะดีนะครับซึ่ง ผลิตภัณฑ์ซาทินิกเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยี่ห้ออื่นเลยเรามีตัวนี้นะครับ Purifying Hair Cleanser ซึ่งใช้สลับกับยาสระผมเดิมที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับมันจะช่วยในการทำความสะอาดเส้นผมได้ล้ำลึกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมาใช้ยาสระผมตัวเดิมได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ทำความสะอาดได้ล้ำลึกไม่เหมาะกับการที่เราจะเลือกใช้สระทุกวันเพราะมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยแห้งนะครับ ตัวนี้นอกจากใช้สลับกับยาสระผมประจำที่เราใช้อยู่แล้วเราก็ยังใช้ในคนที่ว่ายน้ำต้องการล้างคราบคลอรีนเพราะคลอรีนก็จะกัดสีผมนะครับเขาสามารถใช้กับพวกนักว่ายน้ำได้นะครับเมื่อเวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์ยาสระผมเนี่ยเราก็เลือก เป็นตามขนาดของเส้นผมหนึ่งขวดที่เราต้องการแล้วก็มี Purifying ไว้หนึ่งอันสำหรับใช้สลับกับยาสระผมที่เราเลือกใช้นะครับและถ้าต้องการเดินทางต่างจังหวัดนะหรือสะดวกเราก็ใช้ ทู in วัน ถ้ามีรังแคเราก็ใช้กระจัดรังแคง่ายๆนะครับนอกจากนี้แล้วเราก็มีครีมนวดอีกสองอันนะครับซึ่งครีมนวดอันนี้เนี่ยนะครับนะก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือ Volumizing Hair Cleanser Detangler นะครับซึ่งเป็นครีมนวดสำหรับผมเส้นเล็กบางลีบลู่ก็จะไปคู่กันส่วนนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น Moisturizing Detangler ก็เป็นครีมนวดสำหรับผมที่ไม่ใช่ประเภทเส้นเล็กบางลีบลู่นะครับทีนี้ถ้าใครที่ต้องการดูแลผมเป็นพิเศษเราจะมีครีมหมักผมชื่อว่า Intensive Repair Mask นะครับซึ่งเราจะใช้ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งคนที่ผมเสียมากนะครับเราก็สามารถจะหมักได้วันเว้นวันนะครับเราหมักครั้งหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจะอบไอน้ำด้วยหรือไม่อบด้วยก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครที่ผมดีอยู่แล้วก็อาจจะเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลปกป้องผมนะครับนอกจากยาสระและครีมนวดแล้วนี่นะครับเราก็ยังมี Lift and Lock In Protector แล้วก็ High Gloss Serum นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะครับจะเป็นเซรามายที่เข้มข้นนะครับช่วยในการเคลือบเส้นผมปกป้องเส้นผมไว้แล้วก็มีตัวป้องกันแสงแดดนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นซีรั่มที่เหนียวและเข้มข้นนะครับใช้เวลาที่เราสระผมหมาดๆนะครับแล้วผมยังหมาดๆอยู่เนี่ยเราบีบซีรั่มใส่มือแล้วก็ลูบให้ทั่วเส้นผมนะครับมันจะช่วยทำให้เส้นผมลื่นเรียบแล้วก็ปกป้องเส้นผมจากการ ไดย้อมหรือว่าโดนแสงแดดนะครับถ้าในระหว่างวันหรือหลังจากนั้นเราอาจจะฉีดด้วยสเปรย์อยู่ในรูปของสเปรย์นะครับอันนี้จะอยู่ในรูปของซีรั่ม อันนี้อยู่ในรูปของสเปรย์นะครับอันนี้เวลาใช้เราควรจะผมหมาดเล็กน้อยแต่อันนี้เราใช้ตอนที่ผมแห้งก็ได้นะครับเราฉีดเพื่อเคลือบผิวเส้นผมของเราแล้วก็ปกป้องผิวจากแสงแดดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ มีสารเหมือนกันก็คือมีเซรามายที่เข้มข้นเหมือนกันนะครับเราสามารถใช้ดูแลผมได้ทุกวันนะครับนอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีมูสแล้วก็เจลแล้วก็สเปรย์สำหรับการจัดแต่งทรงผมและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมซาทินิกทั้งหมดนะครับ